แกม
สวัสดีค่ะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
แกมครับ
สบายดีทุก
แกม
ผู้สุคน
เอาโทรศัพท์มาให้แม่โทรศัพท์แกมอยู่ไหน มาสมัครเน็ต
เขาครัวพี่น้องกับน้องโตโน่ ต้มหอยลาบเทา ราบเทาราบเทา ใส่หอยหลาย กำลังต้มน้ำ ลาบใส่กบเลยพี่น้องเอ้ย บ่กินกบหักลาบใส่กบ นี่เทาก็
เพชรไก่
มันเครื่องลาบอันนี้ จะมาเบิ่งกล้องเด้อเจ้า นี่กล้องลงโต๊ะ เบิ่งกล้องให้ค่อย
เอาเลยกัน
มาเด้อเห็นข่อยอยู่บ่
นั่งไปจะรับ บ่เห็นนะคันนั่งหันข้างเลย
เห็น
คันนั่งปิ้นหน้าแล้วสิเห็น
มันซูนบ่
เห็น
เออหันหน้าใส่แน่
ทางที่หน้าใส่มันอ้วน
ปาดผัก
มันสิร้ายกว่าเราเนาะ
เอาไปเก็บเอาแม่มาแห้งคมนะเอ๊ะ ไม่ใช่นี่หน้าโซนนะโซนโคกโมงนะหน้าเหือข้าว
หั่นเครื่องก่อนพี่น้องเอ้ย
มาเนี่ย ชาวบ้านก็ให้
ใบขิง เห็นอยู่
อืมเห็น
เรียนไหน
ตากล้อง
เราบอกเขาตาย
ลาบเท้าสวนประเพณ เห็นบ่อย
เห็น
มันได้แล้วสิบสองนาที
เห็น
ก็คือก็แต่ กันตอนนั้นนะ
ผักอายุเท่า
แล้ว
ผักดู
เป็นสนิทก็ได้
มันใส่ลายได้อยู่นะมันลายได้นี่ เครื่องลายกว่า
เออเรียนเนี่ยต่อ
เครื่องลายกว่าเท่า
แบ่งไปแบ่งมาหัวจะมองเบิดเลย
คือว่าเท่าบักลาย
แบ่งตามเจ้า บ่มันมันจะมันเป็นอะไรนะ เมนูตอนบ่ายเลยตอนบ่ายก็จะตำหุ่งด้วยกินกับมาคิง ตำหุ่งกันแล้ววะ กินหุ่ง วะ ได้ได้วะ อาจารย์สมมติจ้า
เจ้าหน้าที่เฮ้ย
สอง
กดผักเป็นบ่ครับ กดผักกดออกก็ได้ ถั่วเนี่ย ถั่วจ้า อืมมีดข่อยนี่เนาะเป็นนี่ อย่าเห็ดที่เฮ้ยมันดังเลย หมออาบนไปอ่ะ เอากบลงให้แน่ ใช่
เอาลูก เป็นอะไร อืม
อืม
ลูกน้องมอนก็ให้บอกกูเถื่อว่ะ มือสาย พี่น้องเลย เบิ่ง เอาไปเด็กเอาเลยเฮ้ย
ยัง ใส่ซีไปปุ๊ก
เอาน้ำมาใส่อีกมั้ง อยู่น้ำให้ข่อยในท้องจอก
เท่านี้เดียวนึง
ไม่จอกหนึ่ง หยิบให้ข่อยจอกหนึ่ง สบายดีพี่น้องสบายดีลังไม้เด้อจ้า
เข้าดิค่ะ
เบอร์สิเอา
น้องโตโน่เธอไปหาน้องสลาอีก
รอสิจูกันไปแห้ง
บอก กำลังจิ้มหอยพี่น้องป่องปลาย รอไล่ยายห่าง
เออที่ใส่หน่อยเถอะ
ยัง
เออหอย
มาแล้วมิตรเท้าลงทุนมาเลยนะ
ยุ่น เนาะ
เอาเอาในมันออกด้วยเฮ้ยโน่
เอาแต่ตัวแก่มาเลย
ห้ามเอา อ่าเอาแต่ลูกมันออกแต่ว่าขี้มันเอาไว้ โอ้ยมันจะไปเอาก้นมันออกเบิด
ดับไม่หนูจิ้มอย่ามาจิ้มหนู
บ่ไอ้โน่จะพาไปงมหอไอ้น้องเล่าอยู่ได้มื้อหน้า
แต่ผมก็อยากให้บอซินพาไป
ก็สิ
เช้าว่าบอซินแล้วเนาะ
ไอ้เอ้ยพาไป
หมอซินบ่แม่นอัน พี่มึง
อืมหมอนี่คือบ่ให้บ่ด่าเอาด่า
ว้าวว้าว
ให้ไอ้แก้มไปนำเด้อ
โอ้ยหมอมักลองส่งผู้บ่าวมันเลยตั้ง
ไป
เข็ม
ก็บอกเขาหน่อย ลองส่ง เขาบอกว่าให้ตัดส้มโรงเรียนไปเลยมันอยู่มาอยู่ล่ามันจะไม่เป็นผู้บ่าวได้ป่ะ
ลองต่ำลองสูงครับผม
มื้อแลงสิไปตัด ไปบ่เนาะ ตัดเอาเนี่ยแล้วเบิ่งขยอดขยแหยอยู่หัวน่ะ
ถามเขาก่อนว่าก่อนมา
เป็นบ่าวแล้วก็นะ
เอื้อยมองแล้วเอาเนี่ยเอาพวกบันไดใส่
มาเลยเนาะ
บะสัตว์กินนี่บ่
จิ้มหอย
เข้ามาคือกูคือบ่
ไปกันเด้อพี่น้องไปไป
เดี๋ยวพอเลย
กันเด้อให้เปิดน้ำไว้
ได้ยินเขา คือ คือคือบ่หนุ
จับ
เอื้อยเจ้าคือข่อย
เกิดกลัวหน่อยหนึ่ง ไปตู้อีกเอาดีเรื่อย
ไปตู้ มีน้ำเลิกไปน่ะ จำแจ๋ไอ้เนาะ ดูอีเนาะมันก็มาทางตู้
มันจำศีล
อ๋อจำจีนมันจ่อยครับพ่อ
นะลูก นี่นี่พังเชือกนี่บี้ออกแล้วนี่เข้าใจ อย่าติดแม่เนี่ยของดี
นี่เอาเอาขี่มันติดแล้วก็บี้ นี่มันออก
เฮ็ดคือเออบี้เดี๋ยวหนึ่งนั่นมองขี้ตัวแก่มัน
อืม
เออ
ออกอะไรแตะเข้ามาเลย อยากก็กินแล้วนะ กินมันสั่งมาเลย
บ่บ่ กินได้เดี๋ยวหรืออิ่ม
เลยใส่ไม่เอาออกเนี่ยเอาไปขี้แกม
ตกลงเป็นอยู่ดิหนู
เป็น
ห้วยน่ะนายบ่ แม่น่ะคนบ้านคึมบ่เด่นจังหวัด
เออ
โดยที่
ว้าวเลยเออ
โดยเอาไปเออ
เด้อ
หมอ
ไปเอาน้ำกระโดยโลด
เอออีแหละ
โดย
ตัวเรียนจบของได้ใช่
โยกของคุณ
ตัวหนึ่ง
หัวหา
อ่านเอาเขียนเป็นอยู่แต่ว่า
อืมอืม
อือ
นี่แหละ เรากับผู้ใหญ่ต้องโดยผู้ใหญ่เอาข้อไข่กันนบเอาโอเค
บิโน
โดย
บ่ไปด้วยเสียงหัก อันนั้น นางหน่อยเขาอ่านอ่านเรียนในถิ่นไปจะกินอีกบ่ได้ละอายของ
อย่างนะ
อืม
ไปนะ
อ้าวบ่แม่นอีน้อยที่จ้ะ
แม่
นางน้อย
กินน้ำเนาะกินน้ำเนาะ
อันนั้นไปกินเนี่ย
จิ้มหอยพี่น้องเอ้ย เอาคือไอ้เนี่ย
อ่ะเนาะ น้องไอายหัวควันมอน
ผักเท้าก่อน
เอาแล้ว
กินยังคือไอ้แท้คุณลูก
มีอ้วนมีหมีบ่
หืม
มือเจ้ากับกิน อ้าวแม่
น้ำไปผักของ ยาอ๋อกดมา ข้าวทำไมเป็นเยี่ยงนี้ ทำไมเป็นเยี่ยงนี้คะ ลวกน้ำร้อนพี่น้องสามร้อย สามร้อยเก้าสิบ โอเค ตำกบก่อนพี่น้องเอ้ย ใส่ซองตัว ข้าวก็เป็นสีสุกนะ
เฮ้ย
หืม
จากไปเขาเบิ่งนี่แหละจากเขาจักแพงอะไรเนี่ย
เอ้าเฮาหยิบมาไว้ให้ในที่ในถุงยางกับอิหยังเลยนะ เห็นอยู่สาถุงยางยา
เป็นแต่ ตัวมันกินอยู่
มันมียามีอิหยังหั่นเลย มันสิเบิดซาดแล้ว เป็นสีสุกเลย บ่ทันแล้ว
เข้าน้ำ
ผักบ่ทันแล้วตายยังน้ำเลยเข้าค่ะ
อืม
ทุบมาแม่ผมไป
ใครจะกินน้ำเนี่ยเดี๋ยวนี้มาม่านะ
มีอยากหนึ่งคนแล้วก็สองคน
มาแทนใครจะกินบ้าง
ใส่ข้าวคั่ว
มาม่านะ
เอาพริกป่นมา ใส่ลายแซ่บหลาย
ใครจะกินมาม่าบ้าง น้ำแก้ม
อืมเตดัง
กินไหม จะได้ต้มน้ำทีเดียว น้องกรณ์กินไหม กินไหมครับ กินไหมครับ
ใครไม่กินเดี๋ยวมาหากินทีหลัง
เครื่องอันนี้มีใบขี้หมักถั่วหอยอยู่นำกันเลย
อลังการ
มะเขือ หัวไชไข่
ทำไร รถเขา
เบิดเลยเปิดซื้อ แขนสองเหล่าอยู่ อืม อืม พี่น้องเอ้ย จวดมาเด้อ แซ่บ มันบอกเป็นสีเขียวเลยเพราะว่ามันสุก
หมอกมันกินตอนนั้นนะ
เป็นยังไงมันสุก
แล้วมันอะไรอีก
ใส่น้ำหน่อยพอบ่
อืม
บ่ได้พอแล้วพอแล้ว
มันมาเป็นตาซี่
อืม หมดจอมาเด้อพี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้าเด้อสบายดี
บ่บวงมาทางไหนเบิดบอก